ไปดีทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไอ้จ้า
โยโย่
ปูนี่อีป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 ีแซ่บหลายปูนี่อีปีปี
พอค่ะพอพอพอ
ครับพอแล้วนะ
ทีมกูอย่าเวอร์มากนะคะ รักษาลมนิดนึงค่ะใส่ชุดไทยนะคะ
โอเคคู่แรกผ่านนะขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
ข้ามไปคู่ที่สาม
คู่ที่สามจ้า
คู่สองอ่ะ
ไม่คิดจะดูสักหน่อยเหรอคู่เนี้ย
คู่ที่สองใส่จงกระเบนแดง
คู่สองหลับตาคู่สองหลับตาใช่ไหม คู่สองหลับตา
ไม่ คู่สองต้องผ่านก่อนพี่อ่ะขอคู่สามเลยจ้ะพี่จ๋า เจ้าเจ้า ไม่มีใครยอมใครนะครับผม ยาวยาวยาวไปยาวไป เจ้าเจ้า ชิคกี้พายวัสวัส ยาวไปยาวไป แม่ อ่ะคู่ที่ห้ายืนเลยครับผมคู่ที่ห้ายืนรอที่โต๊ะเลยครับ โย่วันวันคู่ที่ห้าแล้วก็ครับยัง คู่ที่ห้ายืนก่อนคู่ที่สี่เต้นอยู่คู่ที่สี่เต้นอยู่จ้ะ จ้ะ ดีมากคู่ที่ห้าขยับเอวขยับไหล่รอครับคู่ที่ห้าขยับไหล่รอ คู่ที่สี่พร้อมยังจ้าส่งให้เพื่อนต่อเลยจ้ะโอเค เยอะคู่ที่ห้าเดินเชิญครับผม อ่ะคู่ที่หกเตรียมตัวนะเดี๋ยวคู่ที่ห้าเขาจะส่งให้ one two three four ส่ง ขอเสียงปรบมือด้วย สุดยอดมากเอวเธอดีมาก สวัสดีครับน้องเบิ้ม <laughs> ยาวไป อ่ะคู่ที่7ยืนเลยครับ เตรียมตัวดูคู่ที่7นะครับผม คู่ที่7วอร์ม ขยับไหล่เบาๆพอ คู่ที่6พร้อมยังเอาส่งให้เพื่อนเลย เอากลางบอลเฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ย ยาวไป อ้าวไม่ธรรมดาเฮ้ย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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยคอเยอะๆหน่อยเฮ้ยเอาคอเยอะๆนิดนึงเอาอย่าไปยอมเขานะเอาคอเอาคอเอาคอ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  ครับพี่
จบงานเดี๋ยวต่อปอนะ
ได้ เราอย่าไปยอมสิฝ่ายชายเราอย่าไปยอม เราอย่าไปยอมเราอย่าไปยอม จัดไปจัดไป จัดไป เดี๋ยว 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 ตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมาแล้ว ตำรวจมา ตำรวจมา ตำรวจมา